คนจะตาสวยเนี่ยหนึ่งนะครับตายาวๆแล้วอันที่สอง ต้องตวัดขึ้นนิดๆหรือ10องศาของน้องเนี่ยก็จะตาเนี่ยไม่ได้ชี้ขึ้นนะแต่อยู่ในแนวนอนชี้ในแนวนอนก็เป็นอีกลักษณะหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งถ้ายกตัวนี้ขึ้นหน่อยนึงเห็นไหมมันก็จะสวยขึ้นมันมีตัวกล้ามเนื้อนะครับเป็นสันนูนขึ้นมาเวลายิ้มมันจะขึ้นยิ้มหน่อยยิ้มเห็นไหมยิ้มแล้วมันจะนูนขึ้นแบบนี้ถือว่าเป็นของดีนะเขาเรียก Western eye ตาแบบคนตะวันตกตาจะโตชั้นจะใหญ่ไม่ใช่ชั้นเล็กลักษณะตาที่สวยนะครับตาสวยมันสวยหลายแบบคนจะตาสวยเนี่ยหนึ่งนะครับต้อง ตายาวๆนะยาวนิดนึงนะให้มันตาเนี่ยมันมีโครงสร้าง ยาวนิดนึงแล้วอันที่สอง ต้องตวัดขึ้นนิดๆนะครับตวัดขึ้นนิดนึงประมาณ10 ดีกรีหรือ10องศาหรือ ประมาณเนี้ยถ้าเอาขึ้นกว่านี้หน่อยก็ได้เห็นไหมก็สวยไปอีกแบบนึงแต่อย่าตกมากแต่ตกอย่างเงี้ยนะไม่ต้องกลัวตกนะครับ อย่างเงี้ยนะพอดีแล้วนะครับอันนี้ก็ทำตาได้ชั้นความหนาของชั้นต้องมีสัดส่วนระหว่างชั้นกับความกว้างของตาด้วยบางคนในมัวแต่เล็งว่าจะทำชั้นเนี่ยต้อง6มิล7มิลไม่ต้องนับมิลนะครับเราจะดูสัดส่วนว่าตาเนี่ยถ้าตาเขาเรียวยาวเนี่ย ชั้นมันก็จะต้องใช้ไม้จิ้มฟันกดเลือกเอาเลยอย่าไปวัดด้วยตัวเลขตาอย่ากลัวเฉียวนะครับมันไม่มีเฉียวทำไงก็ไม่เฉียวเอายิ่งขึ้นยิ่งสวยไหมเนี่ยยิ่งขึ้นยิ่งสวยอีกนะแล้วอย่าตกอย่างนี้มันตกไม่สวยเลยเพราะฉะนั้นตาตอนนี้เข้ารูปได้สัดส่วนแล้วนะครับแต่นี้มาดูตาน้องอีกคนหนึ่งนะครับก็ จะมีลักษณะไปอีกแบบหนึ่งนะเพราะว่าของน้องเขาเนี่ยจะมีเราต้องมาดูองค์ประกอบรอบตาแล้วนะตาบนตาล่างตาข้างตาด้านในแล้วต้องมาดูสัดส่วนของหน้าผากกับจมูกเข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นของน้องเนี่ยก็จะตาเนี่ยไม่ได้ชี้ขึ้นนะ แต่อยู่ในแนวนอนชี้ในแนวนอนก็เป็นอีกลักษณะหนึ่ง คือเมื่อกี้คนแรกนะครับตาชี้ขึ้นคนนี้ตาอยู่ในแนวนอน เพราะฉะนั้นก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นแต่ถ้ามามองกล้องนะครับถ้าทำตาตกเนี่ยอายุ29 30ถ้าตาแบบเนี้ย เนี่ยยังไงก็ไม่สวยนะครับก็เลยต้อง ตาต้องอยู่ในแนวนอนหรือ แนวขึ้นเล็กน้อยอย่าพออายุ29 30ตัวนี้จะตกปีนี้เท่าไหร่ครับ28 28แม้แต่ว่ายังดีอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ลักษณะตาแบบนี้เป็นแบบที่สองอ่ะแต่นี้มาดูอีกแบบหนึ่งตาแบบที่สามเป็นตาที่สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ว่า <coughs> เรามองว่ามีตาบนตาข้างตาล่าง ของน้องเนี่ยเราดูครึ่งบนนะครับดูครึ่งบน ตรงนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งถ้ายกตัวนี้ขึ้นหน่อยนึงเห็นไหมมันก็จะสวยขึ้นนะครับแต่ว่าของน้องข้างล่างเนี่ยตาตกท้องช้างแต่โชคดีก็มีตัวช่วยนะตัวช่วยของเขาก็คือมันมีตัวกล้ามเนื้อนะครับเขาเรียกว่าเป็นกล้ามเนื้อที่ตาล่างนะครับหรือเรียกว่า orbicularis muscle ก็เป็นตาที่เป็นสันนูนขึ้นมาเวลายิ้มมันจะขึ้นหนูยิ้มหน่อยดิ ยิ้มค่ะเห็นไหมยิ้มแล้วมันจะนูนขึ้นแบบนี้ถือว่าเป็นของดีนะเขามีตัวนี้ช่วยแต่ถ้าไม่มีตัวนี้ช่วยนะครับเนี่ยมันจะไม่รับกันตาตกนิดๆก็สวยไปอีกแบบแต่ว่าถ้าขึ้นนิดนึงเนี่ยนะ เนี่ยจะสวยไปอีกแบบนึง นะนิดเดียวเพราะฉะนั้นทำตาบนตาล่างแล้วก็อาจพิจารณาทำตาด้านข้างเนี่ยเห็นไหมด้านข้างเพราะฉะนั้นอย่ามองแต่เรื่องชั้นนะครับต้องมองคิ้วมองตาล่างมองหางตามองหัวตาหัวตาแบบนี้ก็เรียกว่าหัวตาแบบหัวตามีปีกนะครับหัวตามีปีกหัวตามีปีกเพราะฉะนั้น ก็จะเรียกว่าเป็น medial epicanthus ซึ่ง ก็เป็นลักษณะของ คนเชื้อชาติจีนญี่ปุ่นเกาหลีตามจะเป็นแบบนี้หัวตาจะปิดอย่างนี้ ซึ่งถ้าใครชอบแบบไหนก็เลือกได้เราจัดให้ได้หมด สิ่งที่เราทำให้ก็คือ เป็นการ short incision หรือทำแบบแผลเล็ก ถ้าน้องคนนี้อาจจะอยากจะปรับลุคนะตรงนี้เอาขึ้นนิดเดียวนะครับเราก็จะใช้วิธี ร้อยล็อกเนี่ยมันก็จะสวยขึ้นมาอีกนิดนึง เดี๋ยวแถมให้เนาะ ครับก็แล้วแต่ชอบแต่ว่ายังมีตาอีกแบบหนึ่งเนาะซึ่งตาแบบนี้ก็จะเป็นลักษณะที่ อีกแบบหนึ่งไปเลยนะครับก็จะเป็นตาที่เขาเรียก Western eye Western eyes ก็คือตาแบบคนตะวันตกหรือ ตาที่ไปทางทิศตะวันตกของประเทศไทยนะโน่นไปทางอินเดียไปทาง ตะวันออกกลางหรือว่าไปทางยุโรปแต่ว่าของน้องเนี่ยเขาจะมีโหนกนะหน้าผากจะโหนก มีคิ้วมีโหนกคิ้วนะครับมีแก้ม มีคางเพราะฉะนั้นอย่าไปทุบนะครับพวกนี้ของดีทั้งนั้นเลยโงเ่เฮงดีหมดแล้วเนี่ยดีหมดแล้ว เราก็คิดว่าตาแบบนี้ก็จะเป็นเขาเรียก Western eye นะครับตาจะโตชั้นจะใหญ่ไม่ใช่ชั้นเล็กแต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องดูบนล่างข้าง ด้านข้างจะได้ขยับนิดเห็นไหม ทุกรายที่ขยับหางตานิดนึงเนี่ยนะครับ เรามีวิธีของธีรพรวิธีใหม่นะครับเราเรียกว่าเป็น thread lock thread lock ฟังให้ดีนะ thread lock ไม่ใช่ thread lift thread lock ก็คือล็อกหางคิ้วนะครับ มันจะถาวรนะไม่ใช่ร้อยไหมธรรมดานะร้อยไหมธรรมดามันก็จะอยู่แค่6 เดือนปีหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้เราล็อกนิดนึงเนี่ยก็จะไปอีกแบบเลย นะจะเป็น ลูกครึ่งนะเหมือนลูกครึ่ง คน ฝั่งตะวันตกจากประเทศไทยไปก็คือเหมือนคนอินเดียงั้นเถอะเนาะ ยังไงก็ตามนะแม้ตาฝรั่งตาอินเดียมันจะต้องตวัดนิดนึงเพราะฉะนั้นเราฝากคุณผู้หญิงทุกท่านที่อยากจะมีตาสวยไม่ใช่ตาตกนะครับอย่าไปเข้าใจว่าอุ๊ย ฉันตาตกสวยตาเศร้าๆไม่ชอบแต่ว่า พอจะล็อกหางคิ้วให้บอกกลัวตาเฉียวไม่ต้องกลัวตาเฉียวครับอันนี้คือตาที่แบบ ชาวต่างประเทศโดยเฉพาะพวกฝรั่งจะชอบมากนะเขาจะสวยแบบ รสนิยมแบบที่ฝรั่งบินมาเมืองไทยแล้วต้องเจอคนสวยแบบนี้ ก็วันนี้ได้พูดเรื่องราวของตานะฮะ ทั้ง 3-4 รูปแบบ ซึ่งอันนี้เป็นแบบปกติหมดแต่ก็จะสวยคนละแบบ นะ สุดท้ายเนี่ย ก็คือเรื่องต้องกระดกหางตานิดนึงเราเรียกว่า thread lock หรือร้อยล็อกเป็นวิธีของธีรพรนะครับ เราจะทำนิดเดียวแผลเล็กประมาณ3 มิลเท่านั้นเองนะครับหรือว่า แผลหายไปใน7 วันแล้วมองไม่เห็นรอยด้วยนะยกหางตานิดเดียวนะเรา ทำได้ทุกอย่างนะครับสัก brow ก็ได้ ทำ epibrow ก็ได้ทำลิฟต์ก็ได้แต่ว่าในเด็กเนี่ยเราจะมีวิธีใหม่นะเราเรียกว่า thread lock หรือร้อยล็อก ขอบคุณนะครับ